สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดเมนูปลาหล้าสับเนาะค่ะปลาแดกบองเนาะค่ะปลาหล้าสับแบบสุกเนาะค่ะค่ะก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเครื่องปรุงของยายแดงมีหยังแหน่เนาะค่ะ พระเอกของเราเลยก็คือปลาร้าเนาะค่ะปลาร้าหรือบ้านอีสานก็เอิ้นปลาแดกเนาะค่ะปลาร้านี่เป็นปลาร้าปลากระดียายแดงก็สับไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็คือตะไคร้เนาะค่ะหรือบ้านยายแดงก็เอิ้นหัวสิงไคยายแดงก็ตำไว้แล้วเนาะค่ะแล้วก็ข่าสับเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ นี่ก็คือ หัวหอมแดงกระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ยายแดงก็ได้ทอดไว้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มีพริกป่นแล้วก็ น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะเพื่อว่าสิตัดรสเค็มของปลาร้าเนาะค่ะ อย่างใส่ลงไปเลย ก็ใส่น้ำมันนำเนาะจ้ะพี่น้องมันสิได้บ่แข็งคักเนาะค่ะ บ้านอีสานก็ว่ามันสิแข็ง ค่ะใส่ลงไปเลย ค่ะใส่พริกป่นเนาะค่ะพี่น้อง พริกป่นก็หลายๆเติบเนาะค่ะ สิได้เผ็ดๆ <laughs> รสเผ็ดนะคะ บ่พอค่อยใส่ใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็จะมาตัด ความ ความนัวบ่ความเค็มของปลาร้าหรือปลาแดกด้วยน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ มันสิได้บ่เค็มคักเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ก่อนเนาะจ้ะ ทีนี้ก็มายั่วเลยเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิยั่วให้มันเข้ากันเลย ค่ะยั่วทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง หอมกระเทียมมันก็สิได้แหลกไปนำเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่หัวสิงไคไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หัวสิงไคหรือตะไคร้ไปเลยเนาะจ้ะให้มันเข้าเครื่องกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่านี้ยายแดงสิใส่ทีหลังเนาะค่ะ อึบชึ คลุกตำให้มันเข้ากันเลย ยั่วทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้วยายแดงก็สิใส่น้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยวให้ ปลาหล้าสับเราเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย เปรี้ยวเผ็ดหวานจักหน่อย นัวๆเนาะ ค่ะใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะค่ะบ่พอค่อยใส่ใหม่เนาะจ้ะ ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะรสชาติมันได้ไป ซิมเบิ่งกันนะ ค่ะ มันก็ยังเค็มอยู่แล้วก็บ่ทันได้ส้มเนาะค่ะ ยายแดงก็สิตัดรสเค็มด้วยน้ำตาลปี๊บอีกจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำมะขามนำจักหน่อยเนาะจ้ะ เพื่อมันสิได้เปรี้ยวๆส้มๆเนาะค่ะ จักสี่ช้อนก่อนเนาะค่ะ ก็มายั่วให้มันเข้ากันเนาะค่ะ ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิเอาไปผัดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยซิมรสอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาผัดเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่น้ำมันหมูในการผัดเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันหมูไปจักหน่อย ค่ะ ใส่ประมาณนี้เนาะจ้ะ เพราะมันบ่ติดกระทะเนาะค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิใส่ปลาหล้าสับลงไปเลยเนาะค่ะ ใส่ปลาแดกบองเราลงไปเลย ผัดให้มันสุกเนาะค่ะพี่น้อง ก็ผัดไปจนกว่าปลาปลาแดกบองเรามันสิสุกเนาะค่ะพี่น้อง จนกว่าปลาหล้าสับสิสุกเนาะค่ะ ผัดไปเลย ค่ะพอยายแดงผัดไปจนสุกแล้วเนาะค่ะยายแดงยายแดงก็สิมาซิมรสชาติเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเราต้องเติมอิหยังอีกแหน่บ่ค่ะ ค่ะส้มก็ได้แล้วเผ็ดก็ได้แล้วเนาะค่ะ ความหวานกับปลาแรมนิดๆเนาะค่ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิมาใส่ข่าเนาะค่ะข่าสับเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ข่านี่ยายแดงก็สับเอาเนาะค่ะ เวลายำถึกมันสิได้หอมๆเนาะจ้ะ ผัดให้มันเข้ากันเนาะ ค่ะ ปลาหล้าสับของยายแดงปลาแดกบองของยายแดงก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง รสชาติก็ได้ถูกใจยายแดงแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเผ็ดปลาหล้าสับแบบสุกไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย